จีนูนนี่อย่างยาวๆสิ
จีนูนใหญ่
โอ้โลเท่าไหร่เนี่ย
โลละ200
โอ้เสียดายแต่ได้ซื้อ100 260บาท มันตัวใหญ่คักกว่าแม่เบิ่งกันนะ
อันนี้
โอ้ย โตจีนูนแม่เนาะ
เออ
ป๊าดใหญ่กว่าบ่มือที่แต่มันตายเนาะ
เออ
มันบ่ตายนี่
แข็งมาก
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นี่พาพี่พาน้องมาหาแนวอยู่แนวกิน มาหาแนวไปค้าไปขายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เห็ดเผาะย่างคักเด้อพี่น้อง มาออกย่างคักเลย ตลาดช่องจอมพี่น้อง ตอนเช้าๆเนาะ มื้อนี้บรรยากาศ โอ้ แดดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แดด หลังจากอึมครึมอยู่สองสามมื้อแล้ว ก็เบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปก็คึกคักดีพี่น้อง คึกคักดี มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดเผาะอึ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็ดเผาะอึ่งล้นตลาดเลยมื้อนี้ เป็นอึ่งโคกพี่น้อง อึ่งโคก 10 โล 170 ตกโล 17 บาทพี่น้อง มะม่วงสวาย สวายตุ่ม เพิ่นว่า สวายตุ่ม บาท สวายตุ่ม ทางพุ่นเขาล้างแล้วเด้อ เห็ดเผาะเขาล้างแล้ว เป็นผักหวานกับพ่อมีเด้อพี่น้อง นี่ก็ 6 โมงกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เป็นเห็ดเผาะ มื้อนี้เห็ดเผาะระบาดพี่น้อง เอเล่เลยมึงพี่น้อง อีหยังนี่ เดี๋ยวเผาะบันมึงอีหยังนี่ อีหยังนี่พี่น้อง เป็นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดอีหยังเนาะนี่ เห็ดเผิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ่ง อ๋อ นี่ก็เป็นเขียดพี่น้อง เป็นเห็ดเด้อพี่น้อง มันเป็นเห็ด เห็ดเผิ่ง เผิ่งบ้านเฮาเผิ่งตับควายเนาะ แม่นบ่ป๋า อัน ไอ้เต่า หอตับเต่าเนาะ นี่แม่ทั้งรถนี่ไง ในอีหยังนั่น โอ้ มื้อนี้โลเท่าไหร่แล้ว
ร้อยเท่าไหร่บ่ เมื่อกี้ผมซื้อว่าหั่น
100 กว่าแม่นบ่
100 กว่า มันลงมาจาก 200
โอ้ ลงมาจาก 200 อยู่
ประมาณ 170
170 พี่น้อง
มาเอาหยังได้หยังล่ะลูก
มา นี่เป็นจิ้งหรีดพี่น้อง เป็นจิ้งหรีด เห็ดเผาะมันนี่ราคาลงมากเลยพี่น้องอึ่ง
อันเฮ็ดอยู่ข้างหน้าคือราคา
มันก็มีดินเนี่ยพี่น้องมันก็เขาเมามีดินเนี่ยเนาะพี่น้อง ปลารดพี่น้องเป็นรถยังพอเห็นเนาะพี่น้องปลารดหน่อย ปลารดหน่อยแล้วก็หอยแกะแล้วก็ไอ้ แมงสะดิ่งเนาะพี่น้องเนาะอึ่งไข่พี่น้อง มึงอึ่งไข่เด้อพี่น้องเด้อ อึ่งไข่อึ่งไข่อึ่งไข่ เป็นหอยแจะพี่น้องหอยแจะ เห็ดเผาะแม่เป้ง อีหยังนี่ กินนู่น เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานะหางอุ้ยดอกงามทั้งนั้นพี่น้อง เพิ่นเอาแล้วพี่น้องนี่เพิ่นเอามันแล้วเห็ดตับเต่า ไม่แล้วรับรถหนึ่งพี่น้องผลไม่อีกรับรถหนึ่ง เต็มหม้อกอก มาเรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้
ยังกันนะครับ
อันนั้น
ตัวนี้เห็นมองหอยงามเพราะในสีราคามีภาพมีกันเลยครับมียังอีกอยู่ครับ
นี่อยู่ฝั่งนี้สองศอกอีก
นี่อย่างนี้ กินนู่นพี่น้อง
อันนี้22 โล
ฮะ
22
เขียนได้ยังอันนั้นน่ะ
เขียนเลยเขียนเลยครับ อันนี้ก็22เหมือนกัน
โอ้ยอึ่งพี่น้อง อึ่งล้วนๆไข่บ่ล่ะนี่แม่ ไข่เลยเนาะ ถึงย่ามมันแล้วเนาะถึงย่ามมันต้องไข่อยู่เนาะ ท่านนี่เป็นรถตู้มาพี่น้อง เป็นเขียดด้วยพี่น้องเป็นอึ่งตายเป็นเขียดอย่างนี้เก่า นี่เป็นแมงเนาะพี่น้องเนาะปลาแบ่แล้วพี่น้องปลาขาวแบ่แล้วแบ่แล้ว เห็ดตับเต่า
ยกไหวไหมนะ
แมงดาเด้อพี่น้อง เป็นอึ่งเป็นแมงดาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แมงดาเด้อพี่น้องเด้อมีเด้อมื้อนี้มีแมงดาเพิ่มเติมมาแมงดา เป็นอึ่งสิหลายพี่น้อง
230จ้า
ไอ้เพิ่น กับว่าท่านขึ้นมาบัดใดพี่น้อง คนทางคนก็ญาติกันละตึงตังตึงตังอยู่ทางคนญาติกันแล้วคน มีแต่ไข่ๆเลยคนว่า
ลวกบ้านโถซ่าบ้าน มีฝากไปนี่ค่ะไหมหนูฝากเลยนะหนูตายช่วยเลยก็ได้
มึงสีมันสิบ่คือกันเด้อพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นฝ่าย เฮ็ดเจ็บไหมวะ โทษครับ
หนัก
เอาโลหนึ่ง
เอาได้แค่นี้เหรอ
เอาใส่ถุงแบบนั้นเด้อ จีนู่นพี่น้องมื้อนี้
4 โล 8 4 โล 8
ได้มาเยอะนะ
พี่ช่วยหน่อย
ช่วยเชิญ
ไม่เป็นไรเราเป็นไรไปจับ
ซื้อกินนู่นเพิ่นพี่น้อง
เป็น
เป็นเลยมาใหม่ๆเลย โอ้ใหม่ๆพี่น้อง ชั่งดู มันเกินน้อยหนึ่งครับ โอเคไหมโอเคครับ อย่าลืมด้วยน้องพี่น้อง ทุกเช้าพี่น้องทุกวัน6 โมง ถึง3 โมงเช้าพี่น้องที่ตลาดช่องจอมหลังโลตัสพี่น้อง แวะเขามาซื้อมาหามาเลือกเบิ้งพี่น้อง แม่ค้าจากประเทศเพื่อนบ้านเฮาจากประเทศกัมพูชาเฮาเว้าไทยได้หมดทุกคนพี่น้อง รับไทยได้ทั้งหมด นี่บ่าวบรรณ์ก็มาซื้อโลหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จีนู่นเนาะ บ่าวบรรณ์ก็ซื้อไปโลหนึ่งแล้วพี่น้อง จีนู่นเนาะ จีนู่นจีนู่น ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปพี่น้องไปต่อ นี่มีแต่ถงจีนู่นนี่พี่น้องนี่ถงจีนู่นจีนู่น ไปต่อ เป็นเห็ดเผาะเลยพี่น้องเด้อเห็ดเผาะหลายมือนี่ อึ่ง ร้านนี่ที่เป็นต้นหมากที่เป็นป่านะพี่น้องเนาะ ท่านนี่กำลังมาพี่น้องเต็มลำรถด้วยกัน เป็นปลาหลายเป็นอึ่งเป็นปลาเป็นเห็ดนะพี่น้องเห็ดกำลังมานะพี่น้อง เห็ดเผิงพี่น้อง
เดี๋ยวมาเยอะผักกลางมาเนี่ย เอาจะ10 โลมามันสั่งเท่าไรโล
สั่ง5 โล
กันจะนะจำไอ้นาจะน้องเนี่ย เนี่ยตามนะ
เอ้ยมันเอ้ย
นี่ก็ตั้งตามมันเยอะมากเลย ลงทุนต่อ
อึ่งมันคืออึ่งโขกเด้อพี่น้องนี่เด้อ
แล้วแต่เอาเองตามใจเลย เอาอะไรจะเอาไป
เป็นมันเด้อพี่น้อง มันเทียนอย่างงี้ หน่อไม้อึ่ง กินนู่นนี่อย่างยาวๆสิ
กินนู่นใหญ่
โอ้โลเท่าไหร่เนี่ย
โลละ200
โอ้เสียดายแต่ได้ซื้อ100 260บาท มันตัวใหญ่คักกว่าแม่เบิ่งกันนะ
อันนี้
อุ้ยตัวจีนุ่นแม่เนาะ
เออ
ปาดใหญ่กว่าบ่มือที่แต่มันตายเนาะ
เออ
มันบ่ตายเนี่ย
แข็งมาก ขนอกมันแข็งมากนี่แม่กรุงเทพจะไปนี่ก็จะไปถอดปีกกัน
โอ้ถอดปีกออกครัวเลยเนาะ
ถอดปีกครัวแล้วก็
โอ้จีนุ่นใหญ่พี่น้อง
ไม่น่า อันนี้น้องไม่ได้เลยถ้ากล้ามาลุกไม่ได้ถ้าช่างไม่ถึงปีตีตายเลยลูก
หอยก็พอมีเนาะพี่น้อง ยายได้ยัง
ไม่เอาออก ไปยืนก็ติดทางกับเพลง
ไหน
เอาไฟเอาไฟสามถุง
กุ้ง ปลาขาวเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงในปลาก็อยากรบลงเนาะพี่น้องเนาะสิหลายเนี่ยตะอึงตะกินูน เห็ดเผาะ ของปลาก็เป็นอีหลวกพี่น้อง ปลาก็รบลงน้อยลงพี่น้อง เหลือแต่กุ้งมาหลาย
ได้ ได้ ไอ้ตัวนี้ ดูไหม เอาตัวเป็นไป
ไปพี่น้อง คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังมาพี่น้องกุ้ง คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พี่ฝากน้อง มื้อนี้เนาะพี่น้อง 30 เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง หลังจากบ่าวบรรณ์ซื้อมาโลหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวบรรณ์สิมาชั่งเบิ่ง ตาชั่งบ่าวบรรณ์เด้อ อยู่บ้านเด้อ เด้อพี่น้อง ป๊าด ได้โลกับ 1 ขีดพี่น้อง ถือว่ากะมาตรฐานเหมือนกันพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจตรงกันครับผม